One, two, three, four.
อยู่ๆเธอก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่ๆก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ๆก็ไม่ใกล้
ความรักความห่วงใย
มาไม่ง่ายได้สงสารใจ
ต่างมุมต่างวัยจริงใจ ร่วมกันแก้ปัญหา สร้างความเข้าใจให้กันในรายการ มุมมองสองวัย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์
ลวดลายร้อนแรงเธอแสงให้ทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการมุมมองสองวัยโดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับออกอากาศเวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับกับเรื่องราวสาระน่ารู้ต่างๆนะครับผมนายลักขวินพลาไสยรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก คุณวิทมนนะครับแล้วก็น้องปียังกูลนะครับหรือน้องปูนะครับช่างเรือนกุลนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับคราวนี้ผมอยากให้พี่ วิทมนย้อนนิดนึงเผื่อท่านผู้ฟัง ลืมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวิทมนนะครับจากแบรนด์นาพ่อสวนแม่นะครับก็ปัจจุบันนี้เป็นเกษตรกรนะครับ ก็ปลูกข้าวอินทรีย์นะครับมีข้าวกข43ไรซ์เบอร์รี่สินเหล็กแล้วก็ทับทิมชุมแพนะครับ
ครับคราวนี้ ก็ ท่านผู้ฟังอาจจะนึกว่าข้าวอินทรีย์เนี่ยคืออะไรก่อนอยากให้พี่อธิบายนิดๆสั้นๆคืออะไรก่อนข้าวอินทรีย์
ครับคือข้าวอินทรีย์เนี่ยจะเป็นข้าวที่เราปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงยากำจัดวัชพืชใดๆ รวมถึงการเผาตอซังและฟางข้าวด้วยนะครับเราจะใช้วิธีธรรมชาติโดยใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ ใช้น้ำในการคุมวัชพืชครับผม
ครับก็คือสรุปแล้วการทำ นาอินทรีย์เนี่ยก็คือเกี่ยวกับ ธรรมชาติทั้งหมดลดการใช้สารเคมีลดการทำลายสิ่งแวดล้อมลดการทำลายธรรมชาติ ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คราวนี้ ถามนิดนึง ตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ภัยแล้งน้ำน้อยมีผลต่อการทำนาอินทรีย์ไหมครับ
ครับ คือเนื่องจากว่าของแปลงที่ผมอยู่เนี่ยโชคดีเราอยู่ในเขตชลประทานนะครับแล้วเราก็มีคือการทำนาอินทรีย์เนี่ยเราจะต้องโดยหลักการเนี่ยเราจะต้องมีแหล่งน้ำของเราก็คือบ่อกับเก็บพักน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมีน้ำ ที่เอาไว้ใช้ในการทำนาด้วยอันนี้ก็เลยจะไม่กระทบมากครับ
อ๋อผมนึกแล้ว ก็คือของพี่เนี่ยที่เป็นทำนาเนี่ยในพื้นที่ที่นาของพี่เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่จัดแบ่งเป็นบ่อน้ำแหล่งน้ำใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้ก็ ท่านผู้ฟังท่านอื่นที่ทำนาก็ทำแบบนี้ได้เนาะแบ่งส่วนหนึ่งนะที่เราทำเกษตรนะครับมีบ่อน้ำมีแหล่งน้ำใช้ อย่างนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับก็เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมขอขยายให้ฟังก็คือหลายๆท่านเกษตรกรก็อาจจะมองว่าให้การที่เราจะมาทำขุดแหล่งน้ำขุดบ่อแล้วก็ทำคันนาใหญ่ๆเนี่ย มันเพื่อที่จะแนวกันชนเนี่ยมันจะเสียพื้นที่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันเนี้ย เราจะเรียกว่าหัวคะนาทองคำเนาะที่แปลงนาผมเนี่ยผมจะมีขุดคลองล้อมรอบ นะครับในแปลงนานี้ก็จะมีเป็นพืชมีกระจับมีบัวหลวงเป็นบำบัดน้ำเพื่อให้น้ำจากน้ำเสียน้ำมีสารเคมีตกค้างเนี่ยให้มันสะอาดมากขึ้นก่อนที่จะปล่อยเข้าแปลงนาส่วนคันดินที่ล้อมรอบเนี่ยเราก็จะปลูกไม้ป่าแล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ก็จะช่วยป้องกันสารเคมีที่จะปลิวมาทางอากาศ ซึ่ง ที่นาผมเนี่ยที่ผมขุดเนี่ย เราเสียพื้นที่ไปประมาณ 40% ของ3ไร่นะครับ3ไร่เนี่ยเราจะมีพื้นที่ตรงนี้ 40% ที่เราจะต้องทำเป็นแนวกันชน ซึ่งตรงนี้เนี่ย วิธีการหารายได้หรือหัวคะนาทองคำอันนี้ก็สามารถปรับได้ตามเขาเรียกอะไรบริบทของแต่ละท่านที่มีความสะดวกส่วนผมเองเนี่ยผมเลือกปลูกกล้วย แล้วก็ไม้ป่าปัจจุบันเนี่ย กล้วยที่ผมปลูกเนี่ยสามารถสร้างรายได้เนี่ย ประมาณปีหนึ่งเนี่ยเกือบประมาณ 30,000 บาท นะครับเราผมขายทุกอาทิตย์ เดือนหนึ่งก็ 2,500 3,000 ถ้าช่วงหน้าฝนฝนเยอะๆเนี่ยก็จะได้ถึง 5,000 อันนี้เราจะมีรายได้จากตรงนี้ 30,000 บาท 1 ก้อน ส่วนนาข้าวที่เราเหลืออยู่ประมาณ 60% เนี่ย เราก็ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยข้าวผลผลิตมันจะน้อยกว่าเคมี นะฮะเราก็จะมีรายได้จากตรงนี้ประมาณสัก ตีง่ายๆว่า500โล500โลเนี่ยเราขายโลละสมมติ60ก็เป็นเงินอีก 30,000 เพราะนั้นกล้วยกับนาที่เราทำเนี่ยประมาณปีละ 60,000 ในทางกลับกันเนี่ยถ้าทำนาอินทรีย์เนี่ย ผลผลิตสมมติผลผลิตเขาดีมากเลยเนี่ย3ไร่พื้นที่3ไร่เนี่ยเขาจะได้ไร่ได้ข้าวไร่ละ1ตัน เราตีที่ตันละ 10,000 แล้วกันนะแต่ปัจจุบันอาจจะ แปรผันไปตามตลาดถ้าตันละ 10,000 เนี่ยทำนา2รอบเนี่ย เขาก็จะได้ 60,000 บาท ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้เม็ดเงินมันจะใกล้เคียงกันถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่ามันมาดูที่ต้นทุนฮะ ทำนาอินทรีย์เนี่ยผมมีต้นทุนประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500 ต่อไร่ นะครับ ส่วน นาเคมีเนี่ย ต้นทุนเนี่ยน่าจะไปถึง 4,000 ถึง 5,000 เพราะนั้น3ไร่เนี่ยสมมติต้นทุนที่ 4,000 เนี่ยก็ 12,000 ต่อหน้าสองฤดูนาปังนาปีก็เป็น 24,000 เอา 24,000 ไปลบ 60,000 ถูกไหมฮะ ก็คืออันนั้นก็จะเป็นส่วนที่ได้ อันเนี้ยก็จะอธิบายให้เห็นว่าเอ้ยพื้นที่ที่เราเสียไปเนี่ยแต่เรามีรายได้เข้ามาทุกอาทิตย์ กล้วยที่เราตัดขายเนี่ยครับ
ฟังดูแล้วนี่คือใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากเลยนะพี่ เนาะเพราะว่าเป็นอะไรเขาเรียก
ครับ จริงครับ
ผสมข้าวเป็นอะไรนะสินค้าหลักทำหลักกล้วยนี่ก็เป็นรองลงมา
ครับ
ก็เสริมรายได้ตรงนั้นเข้าไปอีก
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่พี่บอกว่า ผมฟังในข้อดีของทำนาอินทรีย์เนี่ย ต้นทุนเนี่ยถูกกว่า ข้อมูลที่ผมได้จากพี่นะ
ครับ
คือครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดหันมาทำเยอะๆผมว่ามันก็เท่ากับ ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ใช่ไหมแบบนี้ผมเข้าใจถูกเนาะเพราะว่าราคาข้าวเนี่ย
ถูกครับ
ตอนนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า สูงหรือต่ำผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้
ตอนนี้มีตั้งแต่5,800ไปจนถึง6-7 พัน
อื
ไม่ถึง
ม
8,000ซึ่งฤดูเนี้ยชาวนาก็กังวลกันเหมือนกันว่าข้าวจะออกมาที่เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยยานี้ก็คือค่อนข้างที่จะแพงต้นทุนตรงนั้น แต่ว่าคือนาอินทรีย์เนี่ยผมก็ยังย้ำว่า ประเด็นใหญ่หลักมันอยู่ที่ ต้องการขายช่องทางการขายอันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดเรื่องตรงนี้
ก็ น่าจะเป็น เพราะว่า ก็คงกังวลนะเพราะว่ากลุ่มที่บริโภคเนี่ยตอนนี้ผมว่า เพิ่งเขาเรียกอะไรกำลังโตมากกว่า ยังโตไม่เต็มที่ใช่ไหมครับเกี่ยวกับอาหารสุขภาพอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมครับตลาดเทรนด์อาหารเมืองไทยตอนนี้
ก็โตขึ้นเรื่อยๆคือ
โตขึ้น
กลุ่มคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจสุขภาพกันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งข้าวก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยได้ดีเลยเพราะว่าเราเนี่ยทานข้าวเป็นหลัก
ครับ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราทานวันละ3 มื้อเนี่ยถ้าข้าวตรงนี้ปลอดภัยเนี่ยสามารถช่วยได้เยอะเลยครับในแง่ของตัวสุขภาพ
ครับคราวนี้เราพูดเรื่อง ข้อดีของอินทรีย์อะไรนะนาอินทรีย์แล้วนะครับการใช้พื้นที่ แล้วเมื่อกี้ที่เราก่อนเข้ารายการเนี่ย พี่บอกว่าอะไรเรื่องการขยายต้นทุน นะครับอันนี้คืออะไรลองอธิบายได้ไหมครับขยายต้นทุนนาอินทรีย์นี่คือยังไงครับ หมายถึง
อ๋อขอโทษครับเมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือหมายความว่าขยายความตามที่ท่านพิธีกรเคยเรียนถามผมว่าการทำนาอินทรีย์เนี่ย ต้นทุนลงทุนเยอะไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ก็คือที่บอกไปก็คือว่าไอ้ต้นทุนมันไม่ได้มันอยู่ที่คือเราต้องทำพื้นที่จากเดิมเป็นพื้นที่นาทั้งหมด
ครับ
แต่เราต้องกัน 40% เนี่ย มาเป็น ที่เก็บน้ำมาเป็นที่ป้องกันพวกปุ๋ยยาเคมีฝุ่นละอองในอากาศเนี่ยมา ปลิวเข้ามาในแปลงนาเรา ซึ่งไอ้พื้นที่ 40% ที่เรากันตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเสียประโยชน์
ครับ
ก็คือผมเองเนี่ยเลือกวิธีปลูกกล้วยน้ำว้าซึ่งมันง่ายๆ
ครับผม
แต่ถ้า เกษตรกรเนี่ยมีความรู้ทางด้าน พวกปลูกพืชมากกว่านี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้มากกว่าผมที่ 30,000 นะฮะ ถ้าเราปลูกไม้ปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรเงี้ยก็จะมีผลผลิตเก็บขายทุกวันแต่นี่ผมเลือกแค่กล้วยเนื่องจากว่า
อืม
ผมเองมีกิจกรรมในเรื่องของการต้องไปขายของพวกอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่า เราก็เลยเลือกกล้วยที่มันดูแลน้อย ครับ
ก็คือดูแลง่ายแต่ก็ มีผลผลิต
ครับ
กำไรค่อนข้างสูง
ใช่ใช่
ตลาดผมว่ากล้วยเนี่ยไปได้ทั้งปีไปได้เรื่อย
ทุกวันนี้ผมไม่พอขายเนื่องจากว่าพอลูกค้าได้ทานแล้วเนี่ยกล้วยเราเนี่ยมันจะมีความหวานความหอมด้วยเป็นกล้วยที่เราปลูกแบบธรรมชาติเราไม่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรเลย
ๆแปรรูปไหมพี่กล้วยเนี่ยที่พี่พูดเนี่ยแปรรูปไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้แปรรูปแค่ส่งเป็นดิบๆไปเนี่ยฮะตัดขายเป็นหวีประมาณต่ำสุดตอนนี้ผมขายที่ได้ที่20
ครับครับ
บาท ก็ขึ้นไปถึง 25 30ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูหรือว่าหวีเล็กหวีใหญ่
ครับ ครับ ข้าวอินทรีย์ดีไม่ใช่แค่ข้าวแหละก็คือผลไม้รอบๆที่นาพี่ด้วยเป็นอินทรีย์ทั้งหมด
เราถึงได้เรียกคะนาทองคำ
ครับ
คือตามหลักทฤษฎีเนี่ยคะนาทองคำเนี่ยเขาให้ทำคะนา1 เมตรสูง1 เมตร เพื่อที่จะเก็บกักน้ำและบนคะนาเนี่ยสามารถที่จะปลูกอะไรก็ได้ที่เราใช้บริโภคในชีวิตประจำวันน่ะ
ครับ
พริกมะเขือ บวบแตงอะไรได้หมดบนหัวคะนานั้นแล้วเราก็เก็บตรงนี้ไปขายซึ่งมันเป็นผักที่ปลอดภัยปลอดสารอยู่แล้วอันนี้ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ
ท่านผู้ฟังครับแต่ ฟังแล้วเนี่ยลองอยากให้ลองไปทำดูทำตามดูนะครับเพราะว่า อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดย้ำอีกทีตลาดอาหารเพื่อสุขภาพตอนนี้กำลังมาจริงๆนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกนิดนึง แล้ว คุยครั้งที่แล้วเนี่ย พี่มีการต่อยอดพัฒนาสินค้าพี่ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ครับก็มีนำไปแปรรูปเป็นทองม้วน
ครับ
แล้วก็เอานำข้าวกข43แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับ
โอ้โทษทีส่วนกล้วยเมื่อกี้บอกไม่ได้แปรลืมไปกล้วยเราก็ไปทำเป็นทองม้วนเหมือนกันเอาไปบด ก็คือได้อุตสาหกรรมภาค8ช่วยบดเป็นแป้งให้ก็เป็นทองม้วนกล้วยน้ำว้า
ครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เราก็ หลังจากที่เราไปออกบูธเจอ feedback เรื่องของน้ำตาลเยอะๆเราก็เลย ทำทองม้วนลดสูตรลดน้ำตาลลง 40% ก็คือลดความหวานลง
ครับ
อีกตัวหนึ่ง
สิ่งที่ผมคุยกับพี่มา 2-3 เทปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า เรามีเขาเรียกต้นทุนที่เป็นสินค้าที่อยู่ในที่นาที่ของเราอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถพัฒนาต่อยอด เป็นสินค้าเพิ่มมูลค่าได้อีกนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็คือปลูกข้าวปลูก ผักผลไม้เนี่ย ขายเลย ไม่ค่อยมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นที่ผมเข้าใจเนาะที่ผมเห็นก็คือปลูกกล้วยก็ตัดกล้วยขายเลยไม่ได้มาเพิ่มเป็นขนมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ผมสนใจทองม้วนพี่เนี่ยอันนี้ก็คือแป้งอะไรเนี่ยทำมาจากที่นาของพี่ไหม
ใช่ครับเป็นแป้งข้าวเราเอาข้าวเจ้าเราเนี่ยไปบดทำเป็นแป้งเดิมเนี่ยทองม้วนเขาจะใส่แป้งมันใส่ แป้งข้าวสาลี
ครับ
ซึ่งข้าวสาลีเนี่ย สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยตัวแป้งข้าวเขาจะมีกลูเตนนะบางคนก็จะแพ้
ครับ
เราก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งข้าวเจ้าที่มันไม่มีกลูเตนอันนี้ก็จะช่วยเรื่องแพ้
ครับ
แล้วเราก็มาปรับลดน้ำตาลเป็นสูตรสุขภาพขึ้นไปอีกจากเดิม เปลี่ยนแป้งจากแป้งทั่วไปมาเป็นแป้งข้าวอินทรีย์แล้วก็มาลดความหวานลง
โอ้งี้ สินค้าแบบนี้ผู้ที่ควบคุมน้ำตาลเนี่ยก็ ทานได้นะครับก็เห็นไหมครับมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเราอยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยหันมาทำเกี่ยวกับอินทรีย์มากขึ้นการรักสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นในหลายหลายๆสินค้าและเริ่มทำเป็นสินค้าลดน้ำตาล
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เบาหวานคนเป็นกันเยอะ
เบาหวานนี่เป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ไหมฮะอันนั้น
เป็นโรคอันดับหนึ่งคือโรค
ใช่
NCD เนี่ยไขมันความดันเบาหวานนี่เบาหวานเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ ใช่เลยครับตอนนี้ปุ๊บ พี่บอกว่าเดี๋ยวนะทำข้าวผลไม้แล้วเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยมี สินค้าทางการเกษตรเป็นขนมนี่อาจจะเป็นของจากในสวนพี่ไหม
อ๋ออันนี้ มีมะม่วงก็เป็นในสวนคือแปลงนาผมมีตอนนี้มีสองแปลงเนาะแปลงหนึ่งเนี่ยเป็นกล้วยกับไม้ป่าอีกแปลงหนึ่งปลูกมะม่วง
ครับ
บนคันนาทองคำเนี่ยปลูกมะม่วงล้อมรอบแปลงนาเพื่อที่จะเป็นแนวกันชนแล้วก็ปลูกหญ้าเนเปีย อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเราก็จะทำเป็นมะม่วงกวนมะม่วงหนึบ
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่ออกไปขายได้อีก
อืม ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริงนะพี่นะ <laughs> เออจริงๆผมชอบเลยนะตั้งแต่ปลูกข้าวปลูกผลไม้แล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือเรามาสามารถเพิ่มมูลค่าได้หมดเลยแล้ว พวกผลไม้นี่พี่ใช้ยาไหม
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยฮะผมไม่ได้ใช้เลยทุกตัว
แอบถาม แล้วปุ๋ยอะปุ๋ยเคมีใช้ไหม
ไม่มีครับก็คือจะผมมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ตกใช้มูลเขาแล้วก็มีอาจจะมีซื้อพวกขี้ค้างคาวพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเลี้ยงไก่ด้วย ก็เอาตรงนี้
อ๋อครับ
มาใช้แล้วก็พวกหญ้าที่เราตัดเนี่ยก็ มันก็มาทับถมเป็นปุ๋ยพืชสดได้ฟางข้าว
คราวนี้
เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ ครับคราวนี้ผมเริ่มมีคำถามแล้วถ้าพี่ใช้พวกปุ๋ยหมัก จากธรรมชาติอะไรทั้งเงี้ยหมดเลย ผลผลิต มันมากน้อยเพียงใดครับ
ผลผลิต ก็อาจจะไม่ ได้มากเหมือนกับ อย่างยกตัวอย่างมะม่วงเนี่ยเท่าที่ทราบกันเนี่ยก็ขออนุญาตเนาะไม่ได้พาดพิงถึงใคร
ครับครับ ครับ
ปัจจุบันมะม่วงเนี่ยก็ เขามีล่าสารเนาะเพื่อเร่งให้มันออกแล้วก็มีปุ๋ยมีอะไรเพื่อให้มันดกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันเนี้ยมันก็มีความดกแต่มันก็มีเรื่องของต้นทุน ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวมะม่วงเองเนี่ยผมว่ารสชาติเนี่ยมันก็จะต่างกันนะ
ครับ
ความอร่อยเนี่ย เขาเรียกอะไร อย่างมะม่วง เขียวเสวยอย่างเงี้ย
ครับ
ความหอมความหวานความมันในตัวเขาเนี่ยมันก็จะลดลงนะมะม่วงที่ราดสารเนี่ย
ครับผม
ซึ่งของเราเนี่ยโอเคผลผลิตมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างเขา
ครับ
แต่ว่าเรามีรสชาติที่ลูกค้าทานแล้วเนี่ยเห็นถึงความแตกต่างอันนี้เราจะได้ลูกค้าประจำเราจะได้ตลาดที่ยั่งยืนมากกว่า
ครับผม
เราไม่ต้องขายเยอะฮะแต่ว่าเรารวมแล้วสมมติพื้นที่1ไร่เนี่ยเรารวมแล้วเนี่ยเราได้มะม่วงขายเรามีข้าวขายเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวมะม่วงเนี่ยเราไม่มีต้นทุนนะ
ครับ
ส่วนข้าวเนี่ยโอเคเราอาจจะมีใส่ปุ๋ยมีพันธุ์ข้าวมีค่าไถค่าหว่านแต่มะม่วงนี่มันลงทุนครั้งเดียวเองอะ มันก็จะเป็นเงินขึ้นมาเหมือนผมยกตัวอย่างกล้วยเมื่อกี้เนี่ยปีละ30,000เนี่ยแต่ถ้าไปทำนาหนึ่งหน้าได้30,000เหมือนกันนะปุ๋ยเคมีแต่มีต้นทุนนะ
ครับครับ ครับ
อาจจะต้นทุน50%แต่กล้วยผมไม่ได้มีต้นทุนแล้วนะมีแต่แรงผมนี่แหละ
อาใช่
<laughs> เดินเดินเดินตัดน้ำก็ไม่ได้ลดครับ
<chuckles> ครับผม อ๋อครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ฟังเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อในช่วงที่2นะครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับกลับเข้าสู่ในช่วงที่2นะครับกับรายการ มุมมองสองวัยนะครับโดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสระบุรีนะครับพี่วัชมนวันเนี้ย ผมเห็นพี่พา บุตรชายเนาะน้องปูนมาด้วย
ครับ
นะครับ เราเคยคุยว่าน้องปูนเนี่ยมาช่วยในเรื่องการทำเกษตร ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าถามนิดนึงน้องปูน
ครับ
น้องอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้อายุ23ปีครับ
23นะครับ เรียนจบแล้ว
ครับ
มาช่วยงานคุณพ่อเลยหรือเปล่าครับ
ก็มีช่วยงานคุณพ่อบ้างเป็นเหมือนงานเสริมแต่ก็มีงานประจำเป็นงานหลักครับแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ฟรีแลนซ์มากกว่าครับ
แต่อ่ะแล้ว คิดยังไงกับการทำเกษตรคือตอนเนี้ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอจบมานะครับแล้วเรียนเนี่ยตอนเนี้ยก็จะไปทำงานบริษัทบ้างนะครับขายของออนไลน์บ้างทำงานเกี่ยวกับ พวกโซเชียลอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยมาทำกับครอบครัวที่บ้านนะครับเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยอยากถามมุมมองตรงนี้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับการทำงานเกษตรมันเป็นยังไงครับน้องถึงได้มาทำตรงนี้
ครับก็อันนี้ก็จะย้อนไปตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กครับคือเราเห็น พ่อคุณแม่ครับทำงานออฟฟิศตั้งแต่เด็กทำให้แล้วเราเห็นว่าคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ค่อย มีเวลาเท่าไหร่ครับทั้งมีทั้งความเครียดจากการทำงานบางทีตอนกลางคืนก็ยังรับโทรศัพท์อยู่เลยครับเลยทำให้เรามีความคิดอยากจะเป็นผู้ประกอบการครับ ระหว่างนั้นผมก็มีทำอะไรมาหลายอย่างครับก็มีการออกบูธขายของในมหาลัยหรือไม่ก็ มีการทำขนมขายก็จากกล้วยจากสวนเมื่อกี้มีช่วงหนึ่งผมก็ทำเป็น ขนมกล้วยขายเหมือนกันครับแล้วก็มีขนมฟักทองแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนมาเป็นผลิตภัณฑ์ฮันนี่คาราเมลคอนเฟกครับซึ่ง พอตอนนั้น ประมาณช่วงม.6 ครับกำลังจะเข้ามหาลัยก็ปรึกษากับที่บ้านว่า จะเอาไงกับอนาคตดีแบบเราจะ ทำอะไรเพื่อเป็นประกอบอาชีพถ้าเราอยากเป็นผู้ประกอบการก็ มาตกผลึกความคิดที่เกษตรกรครับเพราะว่าที่บ้านครับมีพื้นฐานการทำเกษตรเป็นจุดแข็งครับก็เลย เลือกที่จะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมณตอนนี้ครับเพื่อที่จะต่อยอดไปเป็นอาชีพหลักในอนาคตครับเพราะว่าอาหารเองก็ เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไปซื้อจากที่อื่นมามันจะปลอดภัยเหมือนกับที่เราทำเองไหมด้วยครับ
ที่บ้านกดดันชี้นำไหมว่าเฮ้ยเรียนจบมาต้องมาทำเกษตรนะลูกมีไหมครับเคยคุณพ่อเคยบ่นไหมฮะ
อ๋อ
บังคับไหมว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อไม่บังคับครับ
ไม่บังคับเลยอันนี้ก็คือเราเห็นที่บ้านทำก็เลยมาทำนะครับแล้ว ตอนนี้คุณพ่อทำเกษตรแล้วเรามาช่วยในส่วนไหนของ งานของคุณพ่อครับเนี่ย
ถ้าเป็นตอนเริ่มต้นที่ทำสวนแรกๆครับเริ่มมาจากที่นาที่ถมที่เพื่อทำเป็นโคกหนองนาใช่ไหมครับก็จะมาช่วยปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำในเสาร์อาทิตย์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เรียนครับ ส่วนตอนนี้ก็ พอต้นไม้มันโตไม่ต้องดูแล้วก็จะทำพวกการขายมากกว่าครับสื่อกราฟิกแล้วก็ การออกบูธครับ
ก็ ดีใจกับชีวิตผมเนาะก็คือเอาเกษตรกับอะไรความสมัยใหม่นะครับก็เรียกการตลาดเนาะ
ครับ
มารวมกันก็ถือว่า เป็นใช้คำว่าอุตสาหกรรมครอบครัวก็ได้เนาะแบบนี้เนาะได้ไหม
ได้ได้ครับ
นะฮะก็คืออยากให้ท่านผู้ฟังที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่แบบจบมานะครับยังไม่มีงานทำหรือว่ายังหางานอยู่นะครับหรือว่าอยากเป็น เจ้าของธุรกิจก็ลองดูพื้นฐานทางที่บ้าน เนาะมาช่วยงานที่บ้านทำแล้วก็มีแนวทางของ งานเกษตรอินทรีย์นะครับนิดนึงพูดถึงเกษตรอินทรีย์ ในฐานะเราน้องปูเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ มุมมองความคิดยังไงเกี่ยวกับสินค้าอินทรีย์พวกนี้ครับ
ก็ตอนนี้คิดว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจครับเพราะว่า ผมเองก็ตอนนี้ครับผมก็อ้วนใช่ไหมครับก็มีความสนใจในสินค้าสุขภาพเหมือนกันเพราะเราก็เห็นคนป่วยจากการรับประทานอาหารที่มีสารเคมีมาเยอะเหมือนกันครับ
แล้ว เราคิดว่าอนาคตเนี่ย ถ้าน้องประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานเกษตรอินทรีย์เนี่ย ทิศทางเป็นไงฮะ มันอยู่ได้ไหมช่วยให้เราดำรงชีพได้ไหมดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงครับ
คิดว่าช่วยได้ครับอย่างน้อยๆพื้นฐานเราก็ จะมี ในปัจจัยในแง่ของอาหารรับในการรับประทานทุกวันครับก็จะมีทั้งไข่ไก่ผลไม้ผักเป็นพื้นฐานครับแล้วก็สามารถนำมาใช้ขายได้ครับ
อันนี้คือในที่นาของพี่เลยใช่ไหมพี่
ครับ
ที่ครั้งแรกพี่บอกปลูกพริกด้วย ใช่ไหมพริกแล้วก็สมุนไพร
สมุนไพรคือตอนนี้นอกจากมีที่ว่าไปถ่ายชีวิต โคกระบือมาก็มีเลี้ยงไก่ไข่ไก่ดำเนินเกษตรก็จะมี ไข่ออกให้บริโภคทุกวันส่วนขี้ไก่เราก็เอาไปใช้เป็นปุ๋ยต้นไม้ได้ อย่างดีเลยครับขี้ไก่
อืมครับ ขอถามน้องปูนอีกทีหนึ่งน้อง เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ปุ๊บพอมาทำมุมมองเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการ เคยคิดแบบว่าอยากทำงานบริษัทใหญ่ๆแต่งตัวหรูๆโกโก้ไหม
อ๋อมีคิดบ้างครับแต่ว่าจะเป็นในแง่ของการเข้าไปศึกษาดูระบบการจัดการ การทำงานมากกว่าครับ
ครับแต่ว่าก็คือ เหมือนว่าเราไปเรียนรู้งานหาประสบการณ์ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายเราก็มาทำในของธุรกิจครอบครัวเนาะประมาณนี้
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ผมก็อยากฝากท่านผู้ฟังนะครับคือน้องๆที่ฟังรายการเนี่ย ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น้องปูนเนี่ยกลับมาช่วยงานครอบครัวนะครับ แล้วก็ เคยจะต่อยอดไหมจากธุรกิจที่คุณพ่อทำ แบบว่าตอนนี้คุณพ่อทำนาอินทรีย์สวนอินทรีย์แล้วเราอยากจะแบบไปเปิดเป็นโรงงาน อะไรอะแปรรูปอะไรเคยคิดบ้างไหมต่อยอดจากคุณพ่อไปเนี่ย
อ๋อมีความคิดอยู่ครับคือเดิมครับผมมีทำขนมขายอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่เป็นคอนเฟกต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีความคิดที่อยากจะต่อยอดจากเอาข้าวครับมาแปรรูปเป็นขนมใส่คอนเฟกต์มากขึ้นก็อาจจะเป็นซอสจากข้าวหรือไม่ก็เป็นข้าวพองมาใส่ในธัญพืชเพื่อที่จะทำให้ขนมมันมีความสุขภาพมากขึ้นครับ
ครับ ขอย้อนถามพี่วิทมนพี่การที่ทำ
ครับ
product ขึ้นมาเนี่ย ต้องใช้ทุนเยอะไหมพี่ ทำเพื่อขนมเมื่อกี้อะไรที่เราคุยเรื่องทองม้วนเนาะแล้วก็ กล้วยใช่ไหมที่พี่ว่าเมื่อกี้กล้วยอะไรอ่ะ
อ่า ทองม้วนจากแป้งกล้วย
ครับ ทุนเยอะไหม
ผมเองไม่ได้ใช้ทุนเยอะนะตอนนี้จริงๆอะผมทำงานคนเดียวด้วยซ้ำแล้วก็มีลูกชาย support ในแง่ของการตลาดเรื่องของโซเชียลยุคใหม่ๆอย่างที่เรียนก็คือผมใช้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยอย่างตัวแป้งข้าวเนี่ยเราก็ไปใช้อุตสาหกรรมภาค8ในการบดทำแป้งให้เรา
ครับ ครับ
นะครับจากการที่เรามาขึ้นทะเบียนเป็น OTOP เนี่ยเราก็ได้พบผู้ประกอบการหลายๆคนเขาก็มีบางคนก็มีโรงงานมีอะไรเราก็ให้เขาช่วยพัฒนาตัวอย่างเพื่อที่เราจะมาทดลองตลาดและมาจัดจำหน่าย อันนี้ลงทุนไม่เยอะฮะ ครับ
เพราะว่าผม เชื่อว่าท่านผู้ฟังตอนเนี้ย น่าจะมีคนอยากจะทำตามพี่แล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง ทุนเรื่องอะไรเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยมันก็ใช้น้อยลงเนาะ
ครับ
แล้ว ไอ การปลูก พืชหลากหลายเนี่ยมันก็เพิ่มมูลค่า ให้กับไม่ใช่เพิ่มรายได้ให้ครอบครัวเนาะ โอ้อย่างนี้ผมว่า ก็ดีนะเดี๋ยวนะ แล้วเริ่มต้นยังไงไปเป็นทองม้วนเนี่ยเอออ่ะเดี๋ยวสงสัยอีกนิดนึงละ
ก็
อ่ะ
คือตอนแรกเนี่ยก็พยายามคิดจะเอาข้าวมาทำหลายๆอย่างเอ้ยมันจะทำอะไรดีที่มันแบบ แล้วมันขายดีนะแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราไปออกบูธออกงานเนี่ยเราก็ไปเจอว่าเอ้ยสินค้าที่มันเป็นพื้นฐานเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
คนเข้าใจและรับรู้ได้ง่าย
ครับ
ก็เลยมามองเห็นทองม้วนเนี่ยมันก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
แล้วมันก็สื่อง่ายเพียงแต่ว่าเราใส่เข้าไปว่าเฮ้ยทองม้วนเราอ่ะต่างจากคนอื่นยังไงก็คือ เราเป็นทองม้วนที่ทำจากแป้งข้าวอินทรีย์
ครับ
คือเวลาผมไปออกบูธเนี่ยผมเจอเจ้าทองม้วนเนี่ยที่เขามีอายุทำมาเนี่ยอายุทำทองม้วน
อ่ะขายมานานๆแล้วอ่ะครับผม
เกือบ30 ปีอ่ะ
ครับ
เราออกบูธคู่กันเลยนะแต่เราขายได้ด้วยกันทั้งคู่นะเราไม่ใช่ว่าเราขายไม่ได้เขาขายดีกว่าเราหรืออะไรไม่ใช่เลยแต่ว่าเรามีกลุ่มลูกค้าของเราชัดเจนลูกค้าซื้อเราเพราะว่าเรามี
ครับ
เขาเรียกอะไร มีจุดขายสินค้า
จุดขายของเราเป็นสินค้าสุขภาพ
ผมก็เลย คืออย่างนี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนนะว่าบางคนเนี่ยพยายามจะคิดอะไรที่มันวิวิสมาหลาหรือว่าที่มันแบบดังๆอยากจะทำอ่ะแต่ว่าเราไม่เก่งหรือไม่มีความรู้มันไปไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
ผมก็เลยจับง่ายๆเนี่ยเบสิกเลยทองม้วน แล้วก็ นำข้าวที่เราสร้างมาคนเริ่มรู้จักคนรู้จักข้าวเราเนี่ย
ครับ
พอเรามาต่อยอดทองม้วนเขาก็รับรู้ได้เลยว่าอ๋อทองม้วนจากข้าวคนนี้ บางทีไม่ต้องอธิบายเยอะ คือตอนนี้ผมเริ่มจากข้าวคือเคยมีคนบอกผมว่า ถ้าเราจะเปิดร้านอาหารเนี่ย
ครับ
เราต้องเริ่มคบเพื่อน2 ปีใช้เวลา2 ปีคบเพื่อนทุกวันนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า2 ปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเขาเรียกว่าถ้าภาษาธุรกิจก็คือ connection
ครับ
พอเปิดร้านอาหารปุ๊บเนี่ยเราจะมีคนรู้จักแวะเวียนมาทานมาอุดหนุนแล้วก็ไปบอกต่อมันก็จะทำให้เราช่วงเดือน2 เดือน3 เดือนแรกเนี่ยเราเซ็ตตัวได้แต่ถ้าเราไม่รู้จักใครเลยแล้วไม่คบใครแล้วเราอยู่เราไปเปิดร้านอาหารหรือขายของกินเนี่ย
ครับ
คนไม่ซื้อนะผมไปออกบูธที่ศาลากลางแรกๆเนี่ย วันแรกผมก็แทบขายไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีคนรู้จัก แต่เราก็อธิบายไปอธิบายไป
อา
พอครั้งที่สองเนี่ยเริ่มขายได้แล้ว ซึ่งผมเองผมก็ว่า เราตั้งใจที่จะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วคือเราจะใช้ข้าวอินทรีย์เนี่ยเป็นตัวนำวันนี้ผมมีแผนต่อยอดในตัวเองเยอะแยะเลยพอข้าวเรามีคนรู้จักเราจะทำเป็นขนมสุขภาพ วันหนึ่งผมจะไม่ออกมาขายแล้วผมจะเปิดเป็น ร้านที่บ้านมีที่พักให้คนเข้ามาดีท็อกเข้ามาในบ้านผมเนี่ย
ครับ
ในค่าที่พักเนี่ยทานอาหารปลอดภัยฟรีเลย
ครับ
อยู่ในนั้นเลยมีเก็บไข่มาทานมีผักมีอะไรเก็บกันสดๆเลย ซึ่งมาจากลูกค้าที่ผมขายข้าวนี่แหละอันนี้คือเป้าหมายที่ผมวางวันนี้ที่ผมเดินอันนี้จะเป็นปีที่2แล้วที่ผมเดินหาลูกค้าคือออกไปออกบูธจากภาครัฐ กับกระทรวงพาณิชย์กับ กรมการข้าวอะไรต่างๆโดยใช้ข้าวเป็นตัวนำเพื่อให้คนรู้จักเรา ครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ตัวหนึ่งครับ
เพราะว่าจริงๆผมก็เอะใจนะว่า สินค้าโลกนี้มันมีตั้งเยอะทำไมมันมาเป็นทองม้วน <laughs> ก็คือเมื่อกี้ตรงที่พี่พูดผมว่าชอบนะไม่ต้องคิดอะไรอะไรวิศวาหลามากเอาที่ว่าใกล้ตัว
ครับครับ
สินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับมาทำแปรรูป
ครับ
ก็ถ้าผู้ฟังลองได้นะครับแบบเราไม่ต้องคิด โอเวอร์เกินไปนะเนาะเราลองทำสินค้าใกล้ๆตัว พี่ทำมากี่ปีแล้วพี่นายอินทรีย์พี่เนี่ย
จริงๆนายอินทรีย์เนี่ยจะครบปีครึ่งแต่ว่าดินเนี่ยพักการใช้ปุ๋ยมา4 ปี แต่เพิ่งทำผลิตภัณฑ์ออกมาขายเนี่ยจะได้ปีเศษละ ซึ่งปีเศษเนี่ยผมได้รับรองไปนายอินทรีย์แล้วก็โอท็อป4 ดาวเนาะตอนนี้กำลังจะทำโรงแพ็คข้าวขออย.
โอ้โหพี่ เวลาหมดอีกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาต่อกันอีก <laughs> นะครับ
ครับ
ก็วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ขอขอบคุณพี่วิทมนต์นะครับแล้วก็น้องปูนนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลารายการมุมมองสองวัยนะครับโดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ได้หมดลงแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับผมนายลักวินพาราไสยพร้อมด้วย
ผมวิทมนต์ช่างเลินกุลนะครับ
แล้วผมปิยังกูลช่างเรือนกุลครับ
ครับขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ